แอลกมลวรรณกางหลักฐานฟาดไม่ได้เมาแล้วขับ ชี้แจงเหตุการณ์ขับรถพุ่งชน นี่คือความจริงทั้งหมด จากกรณีที่แอลกมลวรรณลูกสาวกรุงศรีวิไลดาราสาว ได้ขับอัลพาร์ดชนจักรยานยนต์ที่จอดหน้าร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ริมถนนสายสามหมู่เก้า ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง แปด คันรวด แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งตู้แช่กับข้าวร้านข้าวต้มนั้นเสียหายกระทั่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ไม่พบแอลกอฮอล์เลยนั้น จนทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นในสังคมโซเชียลมีเดียที่มีการตีความไปต่างๆนานาว่ามีคนช่วยแอลกมลวรรณจริงหรือไม่ ไม่เมาจริงหรือเปล่า ล่าสุดแอลกมลวรรณได้นำหลักฐานปริมาณตรวจวัดแอลกอฮอล์เป็นศูนย์มาโชว์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเนื่องจากตอนนี้ได้เป็นประเด็นไปต่างๆนานา เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แอลขอชี้แจงในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อคืนได้เดินทางมาพัทยากับคุณแม่และน้องชาย แล้วขากลับจากงานวันเกิดคุณน้า แอลเป็นคนขับ กำลังขับกลับมาที่โรงแรมที่พัก อยู่ดีๆก็เกิดอาการวูบคล้ายภาพตัดเป็นอยู่บ่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็คือรถได้พุ่งชนกับรถที่จอดอยู่ริมถนน และกระเด็นเข้าไปในร้านข้าวต้ม และรถยนต์ที่จอดอยู่รวมแล้ว เก้า คน ทั้งเก๋งและมอเตอร์ไซค์ พอรู้สึกตัวก็รีบเดินลงไปถามหาคนบาดเจ็บทันที โดยเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่สภ.พัทยา โดยให้ความร่วมมืออย่างดีในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ ซึ่งผลเป็นศูนย์ไม่มีการดื่มใดๆ และไม่ได้มีใครช่วยเหลือในด้านไหนเลยตามที่คนคอมเมนต์ และหลังจากนั้นก็ได้แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายทุกคนด้วยความจริงใจและรับผิดชอบโดยตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของประกันต่อไป ตอนนี้แอลและคุณแม่ปลอดภัยนะคะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยที่ทำให้ทุกๆคนเป็นห่วง ต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ หนูขอชี้แจงตามนี้นะคะ นี่คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่รักและเป็นห่วงเราจริงๆ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ